สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราแต่งตัวสวยจะมาทำอะไร โอ้นอนโซ่พี่น้อง ฮะเฮ้ย ฮะ อีหยังล่ะ <laughs> อีหยังล่ะ เฮ้ยเฮ้อโอ้โอ้โอ้เข่ากันแห้ง
เออ
เอ้ยแดนเซอร์ แดนเซอร์หมวกหลุด
เออ
เอาขึ้นมาไปเอาขึ้นให้น้อง แดนเซอร์หมวกหลุดแล้ว เออเออ แดนแดนเซอร์ของเราหมวกหลุดแล้วนะคะ เอาเลย เอาอ่ะ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
ฮะ
เอฟ ซี สวัสดีแฟนคลับทุกท่านครับเออ
สิมาหยัง
วันนี้
หมอลำขอเข่าเตะ
จะมาลำขอเข่า ลำขอเขาได้พี่น้องได้นี่
ฮะ
ชุดกองแตก เอาลองเพลง เอาเอา สามมาลำมาลองเพลง
สาวหมอลำบ่
เอาเจ้าก็ลองวะ
อุ้ยอุ้ย
เอา
อุ้ย
เร็วเอาเอาขอเพลง
เอาหมวกออกซะละหมวกออกซะบ่ไหวดอก
หางเครื่อง
หางเครื่องบ่ไหวแล้วถอดหมวกก่อน
ถอดถอดได้ยังหมวก
อ่าน
เออเอาหางเครื่องเต้น
ขอบ่ได้ดอก
เอา
สาวแก้มป่องชื่อน้องอุ้มบุญ งามละมุนสาวอุ้มบุญบ้านตากลาง สาวสวยอยู่ในกลุ่มช้างสุดเลิศสุดปังต้องยกให้พังอุ้มบุญ ไม่ใช่ย่อยสาวน้อยลอยลง โชโปมีให้ลุ้น ชุดจัดจ้านแฟชั่นนะคุณโปรดกะลุนอุ้ม งาม ชื่อบุญ โอ้ยไปไม่ได้ดอกโอ้ย เอาดนตรีก็ร้องไปเองวะเนาะ
เอาโอ้จะซ่อมซ่อมหรือจับจุด
ซ้อมตีซ้อมโม
จับจุดก็จะตีหมุงได้เนี่ย เอา
เออเฮ้ยเฮ้ยทั้งหุ่นเฮาแล้ว หางเครื่อง หางเครื่อง โอ้ได้ยินเสียงดนตรีคึกคักไงเลยค่ะเพื่อนค่ะ เอ้ยล่ำขัวเขา
ตี เอาตีบ่เอาเต้น
เอาพ่อบุญเป็นคนเต้นนะ
เอา สาวแก้มป่องเร็วตี
ตีพวก
เอาตีหมดเลยกับตี เอาตี
นั่งว่ะ
เอาหมุนตีไป เอาเก็บ เอาหมุนตีบนสูงตีสูงตี บนสูงตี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 มือกองมือกองเออมือกองตีเออ
โอ้ยจะเอียงดอกมุนอุ้ยปุยบันเทิงศิลป์
ชื่อน้องอุ้มบุญ งามละมนสาวอุ้มบุญมาจากกลาง สาวสวยอยู่ในกรุงช้างสุดยอดสุดปังก็ยกให้พังอุ้มบุญ พุทธิไทยกับสาวน้อยลอยโลแม่ท่านผู้โตทุกโคทุกใจลุน ทุกการแม่ท่านนักคนโปรดการุณอุ้มบุญคนงาม
เออเออเออ
ช่วยอุ้มบุญอุดหนุนคนตัว เฮ้ยลองเป็นเอามา
แล้วไปตี
มาตีตีเองไปเอาเอาเพลงอันนี้พอตี
พูดร้องเพลงตี
อ่าเอาเพลง เอาเพลงหากินเท่าแล้วเนาะ เสียงกองโปงโปงปะโลคาเอาเครื่องออกมาเต้นลำนางฮานกับพ่อนำเบิ่งหมอลำเอาบุญบ้านเฮาเบิ่งหมอลำเอาบุญบ้านเฮา เต้นออกลีลาก็ลายลายแล้วความหมายมายามเมา เสียงเพลงบ่เลงบ่เท่า เสียงเพลงบ่เลงบ่เท่าผู้หนุ่มผู้สาวฟ้อนแยะฟ้อนแยง จ้างหมอลำมาให้ลำเรื่องต่อคนผู้หนุ่มก็อยากพ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อหมอลำขอเขา
ผู้เฒ่าอยากเพลงแห้ง
คนละกระเปาะกระตาเด้อค่ะเด้
ทักเอาใจไผ
อ
นอในการแสดงบ่พ่อเขา ที่เราห้องใจเมื่อแพงเต้ยให้พ่อแจ้งเออถูกหูที่พร หมอลำหนหวยหนหวยโกรธเอา เราบ่ให้เบา ให้ย่างไป้ก่อนพระเอกนักเอกก็บ่ได้แสดงบทละคร
โอ ย โอ้
กูอยากสิฟ้อน
ย
ห้องอยู่โอ้โห โอ้ โหดมือเท่าว่าหมอลำเขาเล่นบ่เด้
ไม่ตลอดวะเนาะหมอลำเนี่ย
ตลก ก็บ่มีใส่แต่ชุดเทศมาโชว์ บ่สิเว้าหลังบ่เบิ่งใส่บ้านตัว ห้องเสียงกันโว้โว้ ไผสิลำเข้าใจ
โอ้ยว่าแม่นพี่น้องคนนี้หมดละเต้
จังกับหนู
โอ้ยลงมายังเกาะ
เอา
ว่ายัง ว่าจะได้อีก
อีหยังล่ะหางเครื่องกระถาเต้นอยู่เพลงก็ <laughs> จักว่าเพลงอีหยัง หางเครื่องก็อยากเต้นอยู่แต่ว่า นักดนตรีกับนักร้องบ่เข้ากัน มาคนละหม่อง
แต่แต่จะกระเพาะกระเพาะพอพี่น้อง
ไอ้ตาได้จักว่า ได้พ่อถงบ่เนาะ
เขาเปลือกข้าวสารขออาหารแห้ง ขอพริกขอแกง เอาแม่แค่ขนมกับเพ่งเลย
เอาก็ลองไปบ่เนาะเจ้า เอาเอาเอาให้น้องป้ายอันนั้น ให้น้องป้ายเต้นกับอุ้มบุญ ไปไว้ที่ เอา เอา ไอ้พ่อใหญ่อุ่นนั่นล่ะฟ้อน
มีไหม โอ้โห
โอ้ยขณะมุนอุ่ยปุ๋ยบันเทิงศิลป์พี่น้องเอ้ย ไปมองใดนี่ถล่มทลาย แฟนคลับหลายขนาด เขาเขามาเบิ่งหางเครื่องกับหมอกับหมอนักร้อง เอ้ยเอ้ย ได้ยังได้ยังหมอลำ โอ้ยตื่นมื้อเช้านี่สิมีคนให้เขาบ่น้อ
ครูครูที่รู้วิชา เปิดตำราสอนเด็กนักเรียน กอไก่กอกาสอนให้เขียนนักเรียนทุกคนจะเข้าใจ แต่ทำไม วันนี้ ครูทำหนัก ครูสอนเรื่องรัก ทำให้น้ำตาหลั่งไหล ฟังคำสะกด คำว่ารักไม่เคยเข้าใจ ไปคนละทางเลย แต่นี้แต่ตำรากอไก่เรื่องของหัวใจ
มุนนุยปุยบันเทิงศิลป์เด้อค่ะเด้อ
อยากเจอ อยากถามนักเรียนว่า ครูสอนวิชา
แดนเซอร์อยากนอนแล้ว
คนร้องไห้บ้างไหม แต่ครูเรียนรัก
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมต้องปวดหัวใจ
โอ้
อยากถามต่อไป แต่ก็อายนักเรียน
เอ้ยเป็นเสียงงาน
ดำกระดานนำไงของผู้ยืนอยู่หน้าห้องก็อย่าโค้งให้มวนใจ โอดกันไว้ อยากจะเด็กโอ้จะเปลี่ยน เฮา
บ่ทันพ่อติ นักร้อง
โรงเรียนทุกวัน เมื่อก่อนนั้นทำให้สนุกสนาน สอนเด็กๆนักเรียน ภาคเพียรหัวใจเบิกบาน วันนี้ครูจากป่ามาเรียนรักไม่ผ่านทรมานหัวใจ เราสอนเด็ก สอนด้วยความจริงใจ แต่น้องทำไมให้ว่าฉันรักไม่ถือต่อกัน ความจริง คำว่ารักไม่เคยสอนฉัน ปริญญาที่ได้รับมานั้น
เออ
เอาให้ฉันนี่มาเป็นครู เรื่องเจ้าชู้ ฉันไม่รู้ตัว อยากจะดี
โอ๊ย
เออ
โอ๊ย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 
เอาไปเบิ้งที่ช่วยฟัง
อันพี่น้องเพิ่นเข้ามาเพิ่นสิมาตกใจติว่าเฮียนนี่เป็นอีหยังพวงไปเพิ่นเฮียนแล้ว
เออมือนี้กองชุดไอ้น้อยๆครับมือนี้ท่านกองไงอยู่ไหนครับ
หืมบ่ทันได้ชุดใหญ่แม่นบ่นี่ชุดน้อยอยู่นี่แม่นี่
ครับ ครับกองชุด
โอ้ยชุดน้อยค่ะพี่น้องชุดใหญ่บ่ทันได้มา
ใหญ่มาทันมา
กำลังหาหาค่ารถไปเอาอยู่
คุณยายตกข้างทางตัว
โอ้แดนเซอร์ก็มาพร้อม
เอา
นักร้องก็มีนักดนตรีก็มี
เอาเพลงอีกเพลงนึง
ขาดแต่คนเบิ่ง
ไอ้พบน้องเป็นประจำผู้สาวชุดดำถือกระไปแดงเมื่อตะวันขึ้นแสงนางคองตำแหน่งโต๊ะข้างเวที
เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยถึงใจเพลง
เสียงเพลงบรรยายเรื่องราวแอบรักผัวเขาเจ้าจิตผู้ใจ แต่ว่าเจ้าเพื่อเลือเจ้าลาย เข้าไปความเป็นมาคนดี ตึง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตึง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  หัวใจจะแหว่ง แหว่งที่จน
เออ
อยากจะพาน้องเริ่มเข้าสู่ชีวิตนะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเบิงมาเบิงหมอลำ
มาตัวผู้สาวชุดดำมานั่งฟังลำกับอ้ายยามบุญ
หาเงินค่ารถ
มานั่งฟังลำกับอ้ายยามบุญ
หาเงินค่ารถกลับบ้าน หมอลำตกรถ
ท่าน ท่านเจ้าขวดเอาแก้วเอ้ยลงมา
หมอลำตกรถหาเงินค่ารถกลับบ้าน เดี๋ยวก็ขวดแก้วสิลอยมาแล้ว โอ้ย
เฮ้ย ไปไปหาเต้น จับเข้าไปอีก
อย่ามาเผลอคนตีกลอง
เข้าไปอีก
แดนเซอร์ก็ยากคือกันแดนเซอร์แดนเซอร์หามุมอยู่บ่ได้
เอา สาวแก้มปองชื่อน้องอุ้มบุญ งามละมุนสาวบุญมาจากกลางสาว สวยอยู่ในกลุ่มช้างสุดยอดสุดปังก็ยกให้พังอุ้มบุญ ชุดที่ใส่ของสาวน้อยร้อยโลแฟชั่นโกโก้โชโปดนี่ให้ลุ้น ชุดแต่จานแฟชั่นนะคุณโปรดการลุนอุ้มบุญคนงาม ด้วยอุ้มบุญ เพื่อหนุนเจือ ผู้แม่ค่ายสวมใจยานาม อย่างเย็บลองให้ฟัง
โอ้ยพี่น้อง
เอาไม่ใครร้อง
อ่ะ
คนนี้หมดแล้วล่ะ
ไม่ใครร้องเนี่ย
ชุดแรกก็ลองก็เป็น
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็มาเบิ่งความสนุกสนานเนาะค่ะก็เฮ็ดพ่อคลายเครียดเนาะค่ะเนาะ
เอาไม่ใครร้องเนี่ยเพราะ
เอาเอาให้ลองเต็มเพลงเนี่ย
ดีบ่ดีก็ซอยเบิ่ง
เอา
หื
ร้องจะเพลงเนี่ย
ลองเพลงเต็มเต็มไหม
สาวแก้มป่องชื่อน้องอุ้มบุญ
เฮ้ยน้องโอบุญ
งามละมุนสาวอุ้มบุญบ้านตากลาง
งามละมุนเอาบุญตากกลางเออ
สาวสวยอยู่ในกลุ่มช้าง สุดเลิศสุดปังต้องยกให้พังอุ้มบุญ
ออกไป ออกออก อุ้มออกมา
ไม่ใช่ย่อยละสาวน้อยร้อยโล แฟชั่นโกโก้โชโปมีให้ลุ้น ชุดจัดจ้านแฟชั่นนะคุณ โปรดกรุณอุ้มบุญคนงาม ชื่ออุ้มบุญละเกือหนุนสมใจพ่ออูดแม่ค่ายภูมิใจสมญานาม คอยห่วงคอยห่วงทุกยาม คอยตามดูแลทุกที มีบ่าวใหญ่บ่าวน้อย ตามต่อยต่อยจะสอยบิกินี่ ชุดเจนผู้ก็เลิศหรูดูดี ชุดสีฟ้าก็เข้าท่าเข้าทีสไตล์เซ็กซี่ของดีต้องโชว์ ชื่ออุ้มบุญละเกือหนุนสมใจพออุดแม่ค่ายภูมิใจสมญานาม อหย่างดอกลองเลย ขอให้ตามดูแลทุกที เอาซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยแม่ไข่ก็ร้องบ่ได้บ่จบ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเขามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญมื้อนี้ก็คลิปห้าๆเนาะค่ะเนาะ
เออ หลายๆครับ
ฟังเสียงผู้ใหญ่อุ่น
ครับ
หมอลำขอเขา
มือกองขอ
มือกอง
ขอคนมาตีใหม่
ขอวงดนตรีใหม่ <laughs> ตอนนี้กำลังหาค่ารถไปเอาอยู่วงดนตรีตกข้างทาง
เอา ขอบคุณครับ
คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ